ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip
สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่มอนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กระบังสูงมากเลยเชิญค่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตสรุป
แล้วแต่นี้
ภาวะนะครับสำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซีเช้านี้นะครับผม
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะฮะราคาของ Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Bitcoin ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เป็นการปรับตัวขึ้นมานะฮะ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Binance Coin สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ศูนย์จุดแปดสาม ดอลลาร์สหรัฐ Terra ฮะอยู่ที่ เก้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐครับ ก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับสำหรับ Terra นะ ตามมาด้วยตลาดไทยนะครับ Most Active เป็น Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันสามร้อย บาทครับ ก็ปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ยู เอส ดี ที ครับ ก็ค่อนข้างนิ่งนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามบาทจุดห้าสตางค์ครับ Ethereum อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ก็ปรับตัวขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กาล่านะฮะ อยู่ที่ แปดบาทจุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมของตลาดไทยนะครับ ส่วนเนื้อหาของวันนี้นะฮะ ก็เป็นการประกาศนะครับจากกองทุน Hedge Fund นะครับ อ่า ยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับ อย่าง Bridgewater Associates นะครับผมก็เป็น เอ่อ คุณ Ray Dalio นะครับ ก็เป็นเจ้าของนะฮะ ทีนี้ก็ เอ่อ Bridgewater Associates นะครับ ก็มีการประกาศนะครับว่า เอ่อ จะเข้านะครับผมไปลงทุนในตัวกองทุนที่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีอีกทีนะฮะ โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของทาง Bridgewater เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับ Bridgewater Associates เนี่ย ก็เข้ามาให้ความสำคัญกับทางคริปโตเคอเรนซีอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ แต่ว่าทางโฆษกทาง Bridgewater นะครับก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าทางบริษัทเนี่ยยังไม่มีแผนที่จะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแบบตรงๆนะครับผม แต่ว่ายังที่จะลงทุนในคริปโตเคอเรนซีผ่านกองทุนอยู่นะฮะ ก็ คุณเรย์เดลิโอนะฮะก็ถือว่าเป็นนักลงทุนชื่อดังนะครับ ตัวเขาเนี่ยก็ถือว่ามีบิตคอยน์ถือครองไว้ก็ เยอะน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เขาได้เคยกล่าวไว้นะครับ คือเขาเนี่ยก็ชื่นชอบทั้งตัวทองคำด้วยนะฮะ ตัวเขาเนี่ยเคยกล่าวโทษตัวบิตคอยน์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนใจมาถือครองบิตคอยน์ควบคู่กันไปกับตัวทองคำนั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็ต้องดูกันไปสำหรับอนาคตนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใน Bridgewater ก็ยังเลี่ยงความเสี่ยงในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอยู่นะครับ ก็เลือกที่จะลงทุนผ่านกองทุนคริปโตนั่นเองนะครับ ส่วนของทางประเทศจีนนะครับอยู่ดีๆตอนนี้เนี่ยทางประเทศจีนก็กำลังเริ่มเข้มงวดเกี่ยวกับตัว เอ็น เอฟ ที มากขึ้นนะฮะล่าสุดเนี่ยยักษ์ใหญ่ทางอินเทอร์เน็ตของจีนนะครับอย่าง WeChat เนี่ยได้มีการลบบัญชีแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที ของตัวเองเนี่ยหลายบัญชีเลยนะครับผมเนื่องจากเป็นการละเมิดกฎระเบียบของทางกฎหมายของประเทศจีนนะฮะคือก็มีแพลตฟอร์มอีกหลายๆแพลตฟอร์มนะครับก็ได้มีการ shutdown ตัวโครงการ เอ็น เอฟ ที ของตัวเองไปเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าจะต้องการนะครับผมทำให้มีความชัดเจนในเรื่องของด้านกฎระเบียบแล้วก็กลัวในเรื่องของการปราบปรามของทางรัฐบาลจีนนะครับก็ปัจจุบันนะครับผมก็มีการเพิ่มขึ้นของจำนวนธุรกรรมที่ผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที นะฮะก็ทำให้ยักษ์ใหญ่หลายๆเจ้าอันนี้เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นนะครับให้ออกมา shutdown ตัวแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที ของตนเองนะครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยตรวจสอบพบเจอนะทางบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องรับผิดชอบนั่นเองนะครับผมแต่ว่านะฮะก็ถึงแม้ว่าตัวคริปโตเหรียญคริปโตหลักๆเนี่ยนะครับผมทางจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะถูกห้ามอย่างเด็ดขาดนะฮะแต่ว่าทางรัฐบาลจีนนะครับก็ยังไม่ได้มีเจตนาที่จะแบนตัว เอ็น เอฟ ที นะครับผมเพราะว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้ Tencent แล้วก็ Alibaba เนี่ยนะฮะก็มีการยื่นจดสิทธิบัตร เอ็น เอฟ ที ใหม่ในหลายฉบับเลยนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแต่ว่าความนิยมของเอ่อประเทศจีนเนี่ยก็มี การเพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนครับว่าพอมีความนิยมเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับการฉ้อโกงแล้วก็การเก็งกำไรในเรื่องของด้านราคาเนี่ยก็ต้องตามกันมาเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็ทำให้ทางรัฐบาลประเทศจีนเนี่ยก็มีการออกกฎระเบียบออกมาเคร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครเนี่ยนะฮะที่เป็นสายช็อปออนไลน์นะครับผมก็อาจจะต้อง happy มาระดับหนึ่งนะ ใครเนี่ยที่มี Binance นะครับผมแล้วก็มี Lazada ด้วยนะครับต่อไปนี้เนี่ยคุณจะสามารถ ชำระเงินผ่าน Binance Pay ได้แล้วนะครับผมก็ Lazada นะครับก็จับมือกันกับทาง Binance นะครับก็ใครที่มีบัญชีของทาง Binance เนี่ยก็สามารถ interface กันนะครับกับทาง Lazada ได้นะครับผมก็ชำระเงินผ่าน Binance Pay แล้วก็ยังไม่มีค่าธรรมเนียมอีกด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยโอ้สำคัญมากเลยนะถ้ามีค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีใครใช้นะครับผมก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับในการ interface เข้ามานะฮะแต่ว่า Lazada เนี่ยนะครับผมจะมีคูปองเงินสดนะฮะจะต้องทำการผ่านซื้อคูปองเงินสดก่อนนะครับผมถึงจะเอานำไปจ่ายผ่านแอป Lazada ได้ตามปกตินะฮะ โดยวิธีเลือกซื้อคูปองนะครับผมก็เหรียญที่นำมาซื้อจ่ายเจ้าตัวคูปองเนี่ยนะครับก็คือเหรียญ บี ยู เอส ดี นะครับก็คือเป็นเหรียญ stable coin ที่ backing ไว้ pegging ไว้กับดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ทาง Binance เนี่ยได้ทำขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็ช่องทางในการซื้อคูปองนี่ก็จะเป็นการผ่านทางให้ผู้บริการอย่าง Coingate นะครับผมแล้วก็ขั้นตอนแรกนะฮะก็จะให้เราเนี่ยเลือกราคาคูปองที่เราต้องการโดยมีราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเลือกซื้อคูปองเสร็จแล้วนะครับผมในขั้นตอนการเลือกชำระเงินก็ให้เลือกชำระเงินด้วย Binance App นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางระบบเนี่ยก็จะ interface ให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับไปชำระเงินผ่านหน้าแอป Binance แล้วก็สามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับผมก็เมื่อเราได้คูปองมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็สามารถ ใช้ตัวคูปองเนี่ยนะครับในการซื้อของผ่านตัว Lazada คูปองได้นั่นเองนะครับแล้วมันก็จะหักตัวเครดิตออกไปนะฮะ ก็ยังอยู่ที่ Lazada นะครับผมอันนี้ก็เป็น Lazada ในประเทศไทยนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมต้องย้อนกลับไปก่อนนะฮะเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับชื่อว่าแพลตฟอร์มยืมไมนะฮะก็เป็นผู้ให้บริการด้านสินค้าไอทีโทรคมนาคมแล้วก็การเงินดิจิทัลนะครับผมก็แพลตฟอร์มยืมไมเนี่ยนะครับก็มีเหรียญของตัวเองนะครับชื่อชื่อว่า Yes Token นะฮะผม Yes Y E S นะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เป็นการจับมือกันนะครับระหว่างบริษัทยืมไม้กับบริษัท Bitkub Blockchain Technology นะครับผมก็ เป็นการพัฒนาตัวสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีตัวสตาร์ทอัพที่มาจับมือด้วยนะครับมีบริษัท FinStable จำกัดแล้วก็บริษัท Wells ที่ เอ่อ Wells Fin จำกัดนะครับผมก็เป็นการจับมือกันตอนนั้นนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับทาง Lazada ก็เข้ามาจับมือกับทางยืมไม้แล้วก็ Bitkub นะครับผมในการเปิดตัว LazMall Yes Official Store นะฮะถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ของบ้านเรานะครับผมก็จะเป็นการร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างมิติใหม่สำหรับการช็อปผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะก็เป็นการออก bundle deal นะครับสุดพิเศษเลยนะครับที่ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็เหรียญ Yes Token ที่สามารถนำไปใช้ค้ำประกันเช่าสินทรัพย์ดิจิทัลได้ครั้งแรกในไทยนะฮะก็ทางการเปิดตัวครั้งนี้นะครับผมก็ลูกค้านี่นะครับที่จะซื้อสินค้าเนี่ยจะได้รับถึงสองความคุ้มค่าไปด้วยกันเลยนะฮะแล้วก็ทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็เหรียญ Yes แบบฟรีๆนะฮะก็เพื่อนำไปใช้นะครับในการลงทุนตัว Bitkub Next นะครับผมโดยตั้งเป้าเนี่ยขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน เครื่องมูลค่ากว่า สี่ร้อย กว่าล้านบาทภายในปีนี้นะครับก็ Yes Token นะครับก็ได้รับการรองรับเนี่ยโดย Bitkub Chain นะครับผมก็มูลค่าเหรียญ Yes เนี่ยเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด บาทตอนเปิดตัวนะครับในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วก็หลังจากนั้นนะครับภายในวันเดียวกันเนี่ยเหรียญ Yes เนี่ยก็สามารถทำเป็นจุดสูงสุดได้เนี่ยขึ้นไปถึง สี่สิบสาม บาทในวันนั้นเลยนะครับก็คุณธนิดาสุยวัฒนานะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายธุรกิจบริษัท Lazada จำกัดประเทศไทยนะครับก็กล่าวนะครับว่า Lazada เนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้ให้การต้อนรับบริษัทยืมไม้แล้วก็ Bitkub นะเข้ามาเป็นพันธมิตรในครอบครัวของ LazMall อย่างเป็นทางการซึ่งเป็นครั้งแรกของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยนะฮะที่นักช็อปเนี่ยจะได้รับสกุลเงินดิจิทัลจากการช้อปปิ้งออนไลน์ โดยปัจจุบันนี้ยอดขายโทรศัพท์มือถือนั้นเนี่ยติดหนึ่งในสามในสินค้าที่ขายดีที่สุดบน Lazada แล้วการร่วมมือกันครั้งสำคัญของสองพันธมิตรชั้นนำด้านเทคโนโลยีครั้งนี้เนี่ยจะช่วยตอกย้ำความเป็นผู้นำในธุรกิจอีคอมเมิร์ซและธุรกิจเทคโนโลยีได้เป็นอย่างดีพร้อมช่วยยกระดับและเชื่อมต่อประสบการณ์การช้อปปิ้งกับผู้บริโภคที่ซื้อโทรศัพท์มือถือผ่าน Yes Official Store บน LazMall ขึ้นมาอีกระดับให้สามารถซื้อสินค้าทางออนไลน์และออฟไลน์ได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะฮะก็ LazMall เนี่ยถือเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์เสมือนจริงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมที่ตั้งอยู่บนแพลตฟอร์ม Lazada นะฮะก็เป็นสถานที่อ่าที่แบรนด์ชั้นนำทั้งในประเทศและก็นอกประเทศเนี่ยกว่า เก้าพัน แบรนด์นะครับผมที่คัดสรรเข้ามานะฮะแล้วก็มีการการันตีสินค้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็หากพบว่าสินค้าเนี่ยเป็นของปลอมนะครับทาง LazMall นี่ก็ยินดีจะคืนเงินให้ถึงสองเท่าเลยนะพร้อมดิวส่งฟรีถึงบ้านนะครับแล้วก็รับประกันสินค้าได้ภายในอีกสิบห้าวันนะครับส่วนส่วนคุณ สุทธิเกียรติกิติภัทรากุลนะครับผมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยูไมประเทศไทยจำกัดนะครับก็ได้กล่าวนะครับว่าเหรียญ Yes เนี่ยถือว่าเป็นก้าวแรกของการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาระบบการตลาดของยืมไมนะฮะเพื่อเชื่อมเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และมอบผลประโยชน์ให้กับลูกค้าที่อยู่ใน Ecosystem ของยืมไมโฮลดิ้งการจับมือกับ Lazada เนี่ยจะทำให้ทางยืมไมเนี่ยสามารถขยายฐานกลุ่มลูกค้าได้กว้างขึ้นและทำให้เหรียญ Yes เนี่ยสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็คุณภาสกรปานนอกนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Bitkub นะครับผมก็กล่าวนะครับว่ายืมไมเนี่ยเป็นการเข้ามาของแพลตฟอร์มการเงินยุคใหม่ที่นำไปใช้ได้จริงนะฮะอย่างตัวแรกเนี่ยบน Bitkub Chain นะฮะมีส่วนช่วยในการขยาย Ecosystem เนี่ยให้กว้างขึ้นแล้วก็มองนะครับว่า Yes Token เนี่ยและแพลตฟอร์มยืมไม digital เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการเพิ่มปริมาณของผู้ใช้งานและผู้ช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี Decentralized Finance ได้ง่ายขึ้น ผ่านกระเป๋าเงิน Bitkub Next นั่นเองนะฮะก็เป็นการจับมือกันนะครับสำหรับสามยักษ์ใหญ่ของบ้านเรานะครับ สุดท้ายของวันนี้นะฮะอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่นะครับก็ประกาศจับมืออีกด้วยนะครับผม ล่าสุดเนี่ยนะครับ Central Food Retail นะครับก็เป็นบริษัทในเครือ Central นะฮะก็ได้มีการเดินหน้าตามยุทธศาสตร์ของตนเองนะครับชื่อชื่อว่า ซี อาร์ ซี Retailer Intelligence นะครับผมก็เป็นการมุ่งสู่ความเป็นผู้นำในด้านของ Innovation ของ Food Retail ประกาศจับมือกันกับทาง Zipmex นะครับผมแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำของเอเชียนะครับผมก็มีสาขาในบ้านเราด้วยนะฮะแล้วก็เป็นการเปิดตัวนะครับประสบการณ์ช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบนโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse นะครับผมเพื่อที่จะเชื่อมโยงผู้บริโภคยุคใหม่เนี่ยเข้าสู่โลก Metaverse นะครับก็คุณสเตฟานคุมนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Central Food Retail จำกัดนี่ก็เปิดเผยนะครับว่าโดยวิสัยทัศน์ปัจจุบันนะครับในการดำเนินในธุรกิจศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะต้องมุ่งสู่ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมในธุรกิจค้าปลีก Food Retail นอกจากมุ่งแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเสริมทัพบริการให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมอีกหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญเนี่ยก็คือการร่วมมือกันกับ partner ทางธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะฮะ มีนวัตกรรมที่ทันสมัยทางบริษัท Central Food Retail เนี่ยก็ได้จับมือกันกับทาง Zipmex นะครับผมเพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับผู้บริโภคบน Metaverse ซึ่งเป็นแบบเมกะเทรนด์รูปใหม่ทางการตลาดนะฮะแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างและมอบประสบการณ์แปลกใหม่กับผู้บริโภคพร้อมผลักดันองค์กรให้ก้าวไปอย่างรวดเร็วนะแล้วก็แข็งแกร่งนะครับเพื่อที่จะสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ ซี อาร์ ซี Retail Intelligence นะครับที่จะสร้างนวัตกรรมค้าปลีกแห่งอนาคตที่พร้อมเติมเต็มทุกประสบการณ์ให้กับลูกค้าแบบไร้พรมแดนและไร้ขีดจำกัดเป็น Central to Life หรือศูนย์กลางชีวิตของผู้คนให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็เป็นการจับมือกันนะครับผมก็เข้ามาในวงการ food retail เป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่องทางใหม่สำหรับร้านค้านะครับที่จะช่วยยกระดับการช้อปปิ้งนะครับผมที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ผ่านการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สะดวกสบายง่ายดายแบบไร้พรมแดนนะฮะแล้วก็พร้อมสร้างความรู้สึกร่วมให้กับนักช็อปยุคใหม่นะครับผมมีการสื่อสารแลกเปลี่ยนความชื่นชอบระหว่างผู้บริโภคและองค์กรได้อย่างทั่วถึงนะฮะแล้วก็เป็นจุดเด่นนะครับของ Decentralized Platform นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับผมการใช้สินค้าของผู้บริโภคแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับไปสู่การพึ่งพาการซื้อและการจัดส่งสินค้าทางออนไลน์ ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็เป็นการส่งผลนะครับให้เกิดการนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมเนี่ยมาใช้เพื่อมอบประสบการณ์ให้กับนักช็อปในหลากหลายมิติเลยนะครับแล้วก็มีทวีความสำคัญนะครับเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ดำเนินธุรกิจการค้าเนี่ยโดย Metaverse เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของการให้บริการซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะเชื่อมต่อและเชื่อมโยงผู้บริโภคในโลกดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกัน เป็นนะครับอาทางเป็นตัว bridge นะครับผมเป็นสะพานที่จะสื่อสารการเข้าถึงเพื่อขยายเจาะกลุ่ม Young Generation และเทคโนโลยี Lover มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ทางทาง Zipmex นะครับผมก็พร้อมมีการที่จะขยายนะครับให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะขยายธุรกิจเนี่ยมาสู่โลก Metaverse เนี่ยก็มีการสนับสนุนกันนะครับผมเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนแบรนด์ ให้ต้องการ มีความต้องการมากขึ้นในตลาดนะครับผมแล้วก็มีการสร้างรายได้เสริมสร้างความการรับรู้อย่าง awareness นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมหรือ engagement จากผู้บริโภคให้มากที่สุดแล้วก็มี จะมีส่วนช่วยสนับสนุนใน ecosystem นะครับผมแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip วันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้เองกลตก็ออกเกณฑ์คุมการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้จ่ายค่าสินค้าและบริการ ซึ่งก็จะมีผลในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ
ครับ
ต้องติดตามกันไปว่ารูปแบบไหนใช้จ่ายแต่สินค้าแบบไหนได้บ้างนะคะ ก็มีเกณฑ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอ็ดเวิร์ดค่ะ
ครับผมครับพี่บอลคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในกระแสของทางด้านคริปโตนั่นเองนะคะทุนหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งเองไม่รู้ได้นะคะว่า จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านดิจิทัลนะฮะที่สินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะฮะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.